คุณเหรอ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับช่องควายไทยไล่ทุ่งครับ ยังอยู่เทิงภูคือเก่าครับพี่น้อง มาเห็นหัวเพิ่นเลี้ยงอยู่เนี่ยครับอยู่เทิงภูเนี่ย บ้านตาดลินทองตำบล ธาตุทองเนี่ยพี่น้อง พ่อใหญ่เรากำลังเลี้ยงครับเนี่ยโอ้ยหัวกับ หัวบ่หยุดให้ไทยเลยพี่น้องเลี้ยงอย่างเดียวพอ
<laughs>
<laughs> ที่ไปใส่อะไรเนี่ยอยู่ในคอกรถติเนี่ย
บ่มองงานเลี้ยงมัน
โอ้นี่มองเลี้ยงมันติเนี่ย
จ้า
นี่ครับใหญ่เจ้าของเอาใหญ่หวัดดีท่านผู้ชมผมเนี่ยครับหวัดดีครับ
อ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำชื่อให้เพื่อนรู้จักไง
แม่ประเทือง
บ้านตาดลินทองเนาะ
บ้านตาดดินทอง
เป็นเจ้าของวัว
เป็นเจ้าของวัว
ครับเลี้ยงอยู่เทิงภูเลยติไง
เลี้ยงอยู่เทิงภูจ้ะเลี้ยงอยู่เทิงภู
เลี้ยงเลี้ยงหลายปีบันไดแล้วครับ
มาหลายปีแล้วสิบกว่าปีแล้ว
โอ้ ปาด เป็นยังไงคือได้เลี้ยงหลายปีแต่ไงเลี้ยงง้อนดียังไงครับ
อัน ก็แบบว่าอาศัยเขาบ่มีไร่มีนา
โอ้
อาศัยมาเลี้ยง
ครับ แต่ละปีก็ได้ขายดีอยู่มาบ่อยไง
จ้าได้ขายดีอยู่กับ
ขายส่วนมากเฉลี่ยปีละจากตัวไง
โอ้กับประมาณปีละตัวกับ
ขายปีละตัวก็พอแล้วบ่
จ้าจ้าก็ได้
ตัวนึงนี่ราคาจากบาทไปกะว่า
ห้าหมื่นขึ้น
โอ้ใช่พอดีละมันบ่
จ้า
หาอยู่หากินแน่ใส่น้ำงัวแน่เนาะ
จ้าจ้าจ้า
แล้วมันที่ไปใส่เงี้ยให้เอาไทยบ่
มันก็สิลงทุนแล้วผัว
เออ
ไปเอาไปรัดพัก
คือบ่กินหญ้าเงี้ยมันคือย่างดีแท้หัวเจ้าเนี่ย อ่าเบิ่งพี่น้องมัน
คันผิดกินเป็นตัว
ฮะ
คันผิดกินเป็น
ดิย่างย่างเดียวที่กันผิดกินน่ะ โอ้อันสองตัวนั่นมันพันอย่างไงมันคือบ่คือหัวบ้านเขานั่นน่ะขาวๆนั่นน่ะนั่นน่ะ
ใส่ ขาวๆน่ะ
ครับ
ขาวๆน่ะพันซาลูเล่
โอ้เลี้ยงพันธุ์ชาโลเล่ผุนเหลือถึงภูเนี่ย
จ้าพันซาลูเล่
โอ้มีสองตัวนั่นติชาโลเล่
จ้าสองตัวซาลูเล่
ครับ เลี้ยงมาจากปีแล้วชาโลเล่นี่
ซาลูเล่ก็พร้อมกันเบิดเลย
โอ้ อ๋อแม่แพ้ลูกแต่ว่าขายไปเรื่อยสิ
จ้าจ้า
อันนี้ลูกเพิ่นกับตัวผู้สิ
แม่นจ้ะ
อ่า จะเอาพันธุ์ทั้งใดมาทับครับหรือว่าเอาอย่างบามันนี่บ่
พันบามัน
บามันทับชาโลเล่
จ้า
แล้วนั่นหูยาวแม่นที่นั่นน่ะ
หูยาวนั่นก็ พันอีหยังบุเนี่ยแม่ก็จำบ่ได้แม่น
ฮินดูบราซิล ว่าเลี้ยงสามสายพันธุ์พุ่นติท่านนี้เนี่ย
จ้าจ้า
พันธุ์นั่นนี่บ่เป็นไทยไงหรือตัวแดงๆนั่นน่ะ
ตัวนั้นก็ทับหลอด
ครับหลอด
พันอีหยังบุ
แต่ว่ามันมันใหญ่กว่าบามันมันจะเป็นลูกกระทบแล้วเนาะ
จ้า
เป็นบามันหรือว่าผสมกับฮินดูแล้วมันว่าตัวนั้น
จ้าจ้าแล้วก็ทับพัดแล้วทับแล้วนะลูกค้าท้อง
อันนี้ก็ อันนี้ก็อาจจะเป็นพันธุ์ไทยโบราณใหญ่ๆนะเนาะ
จ้าเนี่ย
แต่ว่ารุ่นใหม่นี่จะเป็นบามันแล้วว่าตัวนี้
พันไทยหมดแล้ว จ้าจ้าบามัน
หลายปีแล้วโตก็ขอใส่แล้วมันบ่อยใหญ่
ค่ะ
เลี้ยงแต่อยู่บริเวณที่เจ้าของนี่ตีใหญ่
จ้าจ้าเลี้ยงบริเวณเจ้าของกับมีสวนหญ้ากับตัดหญ้าเขาเครื่องปั้นให้
ครับ โอ้อันนี้นี่สวนหญ้าเจ้าคือกันนี่พี่น้องบนสวนหญ้าเราสวนหญ้าปลูกจากไรเนี่ยใหญ่
จ้า จ้า ไล่กว่า
เอามาปลูกหน่อยแต่งัวตั้งหลาย
ทั้งเทิงคุณอีกไล่หนึ่ง
เจ้าอันนี้แปลงหญ้าปล่อยมันจะปลูกบ่ครับนี่
จ้าแปลงหญ้าปล่อยให้เขาย่างเนี่ย
โอ้มันคือหลายใช่ครับปวดการ
จ้าให้เขาแล่นให้เขาย่างให้เขาออกกำลังกายเขา
โอ้ ครับ ไอ้คือมักเลี้ยงงัวคือบ่เลี้ยงควายน้ำเพิ่นเพิ่นคือว่าฮิตควายแท้ซุมื้อนี่
ควายมันแพงมันมันเลี้ยงยากยากเพราะหยังเพราะว่ามันขาดน้ำบ่ได้ควายอ่ะ
โอ้มันนอนกี่สม
จ้า
ว่างัวนี่ว่าจะมีน้ำกินบ่นอนสมมันบ่
จ้า
พี่น้องตัวนั้นฮินดูเลยครับ ฮินดูอันนี้เป็นบราห์มันอันนั้นเป็นชาโลเล่อันนี้มาใกล้ๆมันอยู่คนละหัวอยู่ ที่ย่างนี่อีกบ่ล่ะพี่น้อง <laughs> ทั้งญาติหัวทั้งอยากไทยพี่น้องเบิ่งนี่ครับตอนนี้ พวกนั้นมันเห็นหน้าเบิ่งอีกแล้ว <laughs> ไปอยู่คนละฝั่งหัวกันเออนี่ไปแล้วมาพี่
อีนางบุญมา
ไหนแม่นี่ไงก็โมติ
แม่นี่อีนางบุญมา
นางบุญมา
อันนั้นอีนางกำไลน่ะ
เอื้อนซื้อมันแยกเหรอพี่น้อง นางบุญมาอันนั้นแม่กำไร
อันนั้นนางสีทองน่ะ
ตัวนี้ไงกว่าสีแดงกว่า
จ้า
สีทองชาโลเล่นี่ดีครับนี่ซื้อบน
ชาลูเล่นี่น้องฝ้าย
น้องปลาย
จ้าลูกชายเรานั่นซื้อน้องเอ็ม
โอ้น้องปลายกับน้องเอ็มเนี่ยพี่น้องชาโลเล่ตัวสีขาวๆเนี่ย ฝุ่นฝุ่นย่างริ้วๆไปแล้ว มาอยู่ทางนี้อะไรเงี้ยไม่ต้อง
ไปหาพ่อเขาติ
โอ้อันนั้นเป็นผู้เลี้ยงอีกท่านหนึ่งเจ
จ้าจ้า
โอ้ตานั่น อยากครับเบิ้งเสียเบิ้งดูเหลียวเบิ้งดีบ่
อันดังๆใส่เมานั่นอีน้องมกจ้ะ
มีมีงัว โอ้ตั้งซื้อมิตรซื้อมวนวัน
จ้ะ อันนี้อีน้องกัญญาเห็นหน้ามาเบิ่งเนี่ย
เจ รุ่นใหม่ๆนี่เป็นบามันที่ราคาดีบ่รวยไงเนี่ยบ่แม่นหรือ
จ้าจ้า
เป็นไส้บริการของหมอผู้บ้านธาตุแม่นบ่
จ้า
บอกครับเบิ่งดูงัวเราอ่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ให้ชมบรรยากาศการเลี้ยงของเราด้วยครับเราบ่ปล่อยดอกพี่น้อง เราบ่ทันมีตัวสีขายน้อยใหญ่เนาะ
จ้าบ่มีโตขายจ้ะ
ให้เน้นในเบิ่ง
เพราะว่าอันทับพันเบิดแล้วลูกค้าท้องเบิดแล้ว
โอ้มีลูกบ่ชุดโตแล้ว
จ้ามีลูกค้าท้องเบิดทุกโตแล้ว
สิเบิ่งลูกมันก่อนค่อยสิปล่อยบ่ใหญ่
ฮะ
คันมีลูกออกลูกแล้วอยากปล่อยอยู่แม่นบ่
บ่บ่บ่คิดว่าอยากปล่อยคือว่าอยากสะสมไว้อีกสักก้อนประมาณจักสี่ห้าปีสักก้อน
โอ้ โอ้ ตัวผู้กับบ่ปล่อยที่มันก็สดกันซั่นบ่
แต่ว่าแต่ว่าพ่อเพื่อนว่าตัวผู้เอาออกเบิดแล้ว
ที่มันได้ยังตัวขาวๆซาโลเล่
จ้า จ้ายังเหลือบักผู้น้อยตัวเดียวน่ะมันบ่ทันได้ออกนม
อืม นี่ครับนี่ได้เบิ่งหัวไกลๆย้อนว่าอยู่คนละฝากหัว
ยังกินนมอยู่เออเนาะ นางกำไลนี่เราบ่ย่านไผดอกนางกำไลเราฮู้นางกำไล
ที่โอนางกำไล เป็นฮินดูบราซิลเลยครับ
นางกำไลเราฮู้
โอ้โหแม่เข้าแม่โกกเราได้ครับเนี่ย
ฮู้ตัว แม่น
สันคมทึ่งกว่าครับแม่ไง อายุน้ำเจ้าได้ลูกจากโตแล้วนี่ไง
นี่ที่
ครับ
อันเพิ่งก็ได้ลูกตัวเดียวนะอีน้องโมอีน้องอันตุลาน่ะน่ะน่ะแดงๆน่ะ
เอา บ่ บ่เป็นงัวเฒ่าที่สันงัวนุ่มอยู่ติ่ง
บ่ หัวนุ่มเพิ่งก็ได้ลูกตัวเดียวตัวสองขาท้องจ้ะ
ตา โอ้ตัวสองขาท้องเหมือนพี่น้องเบิ่งพันหินดูตัวบางใหญ่ผมเลยว่ามันงัวเฒ่า
จ้ะ
มาได้งัวนมพะนะ
หัวนุ่ม
ลูกสองขาท้องยังไงพี่น้องครับ เดี๋ยวเอาบราห์มันมาผสมตีไงเป็นลูกกระทบตีบัดเนี่ย
จ้าจ้าจ้า
ใดก็ตัวใดลูกเพิ่นก็ตัวนี้บอก
นั่นเด้นั่นต้นหนาน้องอันกันยาน่ะตัวใหญ่น่ะตัวแดงน่ะ
โอ้ตัวแดงใหญ่อยู่กลางนั่นน่ะ
จ้า
โอ้ก็ให้ลูกงามได้ละเนาะแต่ว่าก็สิใหญ่คือแม่เนาะ
จ้า พ่อพ่อเขากับบามัน
พอบราห์มันจะแม่ตัวนี้
จ้า จ้า
ก็เลยออกมาเป็นใหญ่ก็บราห์มันธรรมดาแน่น้อยนึง
จ้าจ้า
สูงใหญ่ก็กันอุลุด
จ้า
โอ้ได้แต่ตัวแม่ด้วยใหญ่หมันเนาะเจ้านี่เนาะ
เพราะว่าอันตัวผู้ก็เอาออกเบิดน่ะนะตัวผู้บ่เอาไว้จ้า
นั่นกับตัวแม่ติ อ๋อตัวผู้เอาออกแล้ว เลยได้แต่ตัวแม่
จ้าว่าตัวนั้นน่ะมันบ่ทันใหญ่นั่นบ่ทันได้เอาออกน่ะ
ครับ อืม เดี๋ยวอันซาโลเล่นี่แม่ใหญ่ของใจมันคือ
เต็ม
มาอยู่น้ำเจ้าได้สันเดียนปันเลียดเท่าใดแล้วนะ
แบบใด บ่รู้ว่าพันเลียดเท่าใดบ่รู้คือว่า
โอ้
ไปไปซื้อต่อเพิ่นมาอีกทอดนึงอ่ะนะ
หางหางเงาหางเพิ่นสิเยื้องยงสั้นติ
แม่นจ้ะ
เอ้มันบ่คือบ้านเฮาอ่ะเนาะเบิ่งนี่
จ้ะ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเทียบมองเงาหางกกหางน้อยใหญ่ก็เอิ้นเนาะ
จ้ะ
อันนี้สิรูปลงตลอดอันนั้นต้องสันขึ้นก่อนน้อยใหญ่เนาะ
จ้าเป็นจังซั่นซาลูเล่
เอ้น่ะพี่น้องครับแต่ว่าบ่อยากเข้าใกล้ดอกไม่ใหญ่แล้วว่ามันหายหายตัวนั้นพะนะพี่น้อง
มันให้
ก็เลย
คันคันบ่แม่นผู้เบิ่งมันคักๆมันบ่ให้ใกล้มันเลย
ครับก็เลยได้อยู่นอกหัวที่ได้พี่น้องนี่เนี่ยครับ
จ้ะ
กะว่าปลอดภัยแล้วอยู่คนละฝั่งหัวกับหัว หัวมันเลียนหันนี่พี่น้องมันผิดกินมานี่ผมเลียนบ่ทันนี่ครับนี่
จ้า
นี่นะครับไม่เบิ่งบรรยากาศใหญ่แล้วเลี้ยงเนาะ
เพราะ มี จ้า
เลี้ยงอยู่จังซี่ล่ะน้อยใหญ่เนาะ
จ้าเลี้ยงอยู่จังซี่ล่ะ
บ่ได้ปล่อยไปนาผู้อื่นดอกอยู่แต่แปลงหญ้าเจ้าของนี่
บ่บ่ได้ไปไสอยู่แต่เฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกไว้เขาย่างเขาไปของเขาตามเรื่องเขา
ครับโอ้ ตอนนี้มีงัวในครอบครองจากตัวเนี่ยใหญ่ของเจ้า
ทั้งเบิดน่ะสิบตัวจ้ะ
หนึ่งแปดตัวเท่านั้นนี่แม่
พุ่นเด้เขาบ่ทันเอามาพุ่น
โอ้พุ่นอีตัวนึงกำลังสิคลอดวันปี
จ้าจ้า
เป็นสิบตัวพอครับโอ้แต่ว่าแปลงหญ้าก็มีแปลงเลี้ยงก็มีเนาะใหญ่เนาะครบเลยน้องเจ้าเนาะ
จ้า จ้า
เอาครับนี่ละคลิปนี้ก็เห็นบรรยากาศการเลี้ยงวัว
จ้า
หลายๆสายพันธุ์รวมกันเนาะถึงภูเขาเนี่ยน้อยใหญ่เนาะ
จ้า จ้า
คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่ละผู้ใดมากก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณทุกท่านเด้อครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ